ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาบอกแล้วเนาะผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เอาก็ว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะบ่ได้ระบุชื่อเด้อยังมันระบุชื่ออยู่ อย่าเด้ออย่าเด้อ อย่าเด้อซุ่มเจ้าอย่าเด้ออย่าเด้อ สองสีไปเลย ให้ไว้ไปตอนเลยครับคุณนะ หาแนวเห็ดดอก <laughs> เขินเขิน ติดกิบด่วนกิบกับอ่ากล้องกันว่าวีบ่เห็นค่ะวีบ่เห็นเอ้ยวีบ่เห็นใส่กิบหมดแล้ว ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะโอ้ขอบคุณสำหรับกุหลาบค่ะ เขินค่ะเขิน ทางนี้ก็สิเขินน้ำเขายังดอกมัน <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ค่ะนี่ อ่ะ อ๋อขอบคุณสำหรับกุหลาบค่ะ เขินค่ะเขิน ไปกินเขามาไปกินเขามา เขิน อ่ายังไงเลือกจากสี สีขาว สีขาว เป็นการที่เพิ่มมาหา เขินเขิน ใครใจดีเอามาให้น้องนะซื้อได้แล้วยังว่าท่านเอ่ยซื้อได้ค่ะว่าท่านเอ่ยซื้อ มีผู้เดียวที่มัก ที่มักเอามาให้หนูมือนั้นเป็นนุ่มสด เออ กัดหรอ
ใบเขาให้ไปเอาเพื่อผู้ใหญ่โทนได้บันนี้บื้อ ก็ได้มา
ผู้ใหญ่ใจดีบ่ว่างค่ะ ไปกินข้าวกันมา <laughs> เขินอยู่ยังมาค่ะเขินอยู่เขินอยู่ ขอบคุณสำหรับกุหลาบค่ะ ไผนอไผนอ มีผู้เดียวเนาะ เบาหวานขึ้นแล้วว่าซั่น ให้ไว้ไปก่อนเด้อเพิ่นว่า ไปไป
<laughs> ยังนะ คนโสดควรออกจากไลฟ์เดี๋ยวนี้อย่าเฝ้าออกอยู่น้ำกันก่อนครับเนาะ ไอ้คืออยู่ในรถโอ้ผมมากลับมาบ้านครับกลับมาบ้านบ้านเอื้อยบ้านพี่สาวครับอยู่สำโรง กลับมาเอาของครับเดี๋ยวก็กลับไปห้องเราก็เลยเอาผ้ามาตักอยู่นี่น้ำ นี่อย่างยิ้มอย่าง
เอาอ่านคอมเมนต์
อ๋อ
ปี ใส่มา นี่หนูไปใส่วะ หยิบก็ได้ดอก อีหลาก็หยิบเอายิ้มซื่อๆบ่ได้บ่ที่เจ้าเนี่ยโอ้
ขอบคุณกองของขวัญนะครับผม
โอ้ยิ้มบ่ได้บ่ คือ
มักเอื้อยปิยฉัตรหลายค่ะขึ้นมา
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ่ทออาย
โอ้ยขอบคุณค่ะ ไม่ พอได้เลย
เป็นคนใต้ฟังไม่ค่อยเข้าใจแต่ชอบฟังเวลาคุยกันรู้ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะสำหรับ เพิ่นว่าอยากกลับไปเป็นสาวอีกครั้งเด้เพิ่นว่า
ความหักที่อายให้เจ้า มันมันแก่นคือจังเสาเข็ม ก็คือจังเกลือที่บ่เศร้าเข็ม คือจังแก้วตาในดวงใจ
บ่ได้เขินค่ะ มันอยาก มึงบ่ได้เขินค่ะ เอายิ้มซื่อๆกับพีทปานนั้น
ขอบคุณหัวใจเพชรนะครับกดเลยส่งมาขอบคุณครับผมคิดตั้นครับหัวใจคิดตั้น วิวอย่างเนี้ย
เขินอีกแล้วนะคะ คลิปมันยัง ยกมาเพิ่นแพงเลย ท่านเบิดค่ะมีหลายมีหลาย บ่เป็นหยัง
ไอ้ฮักโซลาย
ยิ้มซื่อๆยิ้มให้คนน่ารักเลย ยิ้มให้ เอฟ ซี เลย
อ๋อ
มันหยังคะแนมตา
เสบตาครับ ใส่คอนแทคเลนส์เป็นยังซี่ล่ะยังเมื่อคืนอ่ะ ปิยชัดรับจ้างขีดซักผ้าเลยค่ะเพิ่นว่า
มันเฮ็ดหยังคะ
หมอเดี๋ยวผมเดี๋ยวซักเอาเองครับผมมากล้าให้น้องเฮ็ดดอก
แม่น คุณศิลสิทธิ์เขาเฮ็ดเองทุกอย่าง เพิ่นว่าโอ๊ยมาเบิ่งคนจีบกันคักเนาะ คุณครูคะตรงนี้มีความมีคนฮักกันค่ะ <laughs>
อยากจะขอจับมือใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายขอมาจำเอาไว้ก่อนแน่ได้ปะ
อีหล่าคือเงียบแท้เขินบ่บ่ได้เขินอ้ายร้องเพลงอยู่ต้องว่ามีคนเว้าเออมีคนฟัง
เอาหนูบอกมันอาจจะฟัง
ฟังหยังล่ะ
โอ้ขอบคุณนะครับพี่กัญญาสำหรับสร้อยทองด้วยนะครับขอบคุณครับ
ผมด่วน อ๋อเพิ่นว่าอ้ายมีความ อ้ายเห็นอีหล่าใส่กางเกงขาสั้นว่า
ศูนย์ครับ ข้อมูลเดี๋ยวเลยศูนย์ โอเค
ที่เจ้า
เงียบอย่าง
เงียบหยัง หนูก็ไปเปลี่ยนมาแล้วติ
ท่านบอบัดนี้
คะ
ท่านบอ
บ่ บ่
น่ะ เป็นศูนย์เมื่อวานนี่อีหลีเป็นศูนย์ สุดในโลกนี่เมื่อวานนี่ สุดในฮอตกาแฟ สุดในโทรศัพท์ เมื่อวานนี่ เพิ่นบอกว่าน้องปิยฉัตรคะน้องเขตนาฮักบ่คะเพิ่นว่า
น่ารักค่ะ
เพิ่นว่าอ๋อฮักเขตบ่คะเพิ่นว่า
หยังคือเลือกอ่านคอมเมนต์ คนผู้นี้มักเว้าเองเว้าเองดู๋ดู๋ อิหยังคะ
ให้หนู
อ๋อ นิ้วโป้งกับนิ้ว
หื
นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ โอเค หนูไม่ได้เว้าเด้ อ้ายเว้านอกก็ให้อ้ายเว้าหนูเป็นคนเออไผว่าหนูเป็นคนเว้าเก่งซั่นดอกซุมเจ้า อ้ายอยากดูเองแม่นเพิ่นอยากรู้เอง มีผู้เดียวนี่แหละอยากรู้เองแล้วก็ว่าว่าเองได้ว่าเองตั้งคำถามขึ้นเองอ๋อ เอฟ ซี เพิ่นเม่นมานี่นี่นี่บ่เชื่อ ที่จริงอันตัวหนูเบิดหนูก็เชื่อฟังเห็นบ่หนูก็ต้องเชื่อฟังเพิ่น
หยัง น้องใส่สั้นน่ารักดีเด้อผู้ใดว่าครับ บ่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 ผ่านบ่โอเคผมบ่โอเค ใส่เนี้ยใส่เออจริงๆก็ใส่ไปใส่ให้มันฮอดเท่านี้เห็นได้ก็ดิ มาที่ใส่ขาสั้นก็ใส่ไปโลดแต่มันสั้นโพด ใส่ว่าใส่อยู่บ้านซื่อๆผมบ่อันผมบ่ว่าดอก อันใส่เลยสดนี่นะ
โซ่รถจักรยานเนาะค่ะหนูโซ่รถจักรยาน
อื ม ใครเด้อเข้าไปถึงช่วงพอดี กำลังกำลังสิเข้าไปเล่นเบิ่ง TikTok เข้าไปดูว่าซั่น
ก็ไปเปลี่ยนขายาวใหม่แล้วเด้ค่ะ
เดี๋ยวบ่ถ่าเดี๋ยวบ่ถ่าอ้ายไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวสงสัยผ้าซักแล้วละมั้งอ้ายเอาไปอบก่อน บ่ถามบ่ได้ว่างไงเด้บ่ได้ว่างบ่ถามว่าถาหานาทีบ่ฮอดหานาทีเดี๋ยวกลับมา